สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ข้อเล่าข้อเล่าพัฒนาทุกคนทุกคนเนาะทุกคู่ทุกคนเด้อ เมื่อนี้ผู้คุณ สิทำคลิปเล่าพัฒนา ขอแก่มือพี่น้องเอ้ย เล่าพัฒนา หลุดไปแล้วสิมาขอแก้มือเที่ยวนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยววันที่เจ็ดหลุด เมื่อนี้มาแก้มือขอแก้มือตามด่วนๆเลย หลุดไปแล้วต้องตาม หลุดไปแล้วต้องตาม มาแก้มือพี่น้อง มือก่อนมือมือวันที่เจ็ดกะ หลุดไปพี่น้องเอ้ยเล่าก็ออก หนึ่ง หกหนึ่งเก้า สามสามเก้า สามเก้าเก้าสามออกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะเลขตัวเดียวออกสองอย่าง ของปูหลุด ของลูกของเซียนป้าตาลเข่าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะเบิ่งของเซียนป้าตาลเบิ่งของปูก่อน ปูเป็นผู้หลุดเอาออกไปก่อน ผู้ติดเอาออกที่หลังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ รอเซียนหน้าดีกันจังเอาออกพร้อมกันไปเลย ของปูมากเอาไปก่อน ของปูขุนปล่อยก่อน เที่ยวก่อนก็มี เลขเคียงก็มีศูนย์หนึ่งสอง สี่หก เจ็ดแปดเก้า ได้แตะเก้าตัวเดียวพี่น้องเก้าสี่ เก้าสี่เก็บมันถือแพ้ไปคะแนนหนึ่งคือเก้าสี่ เป็นเก้าสามซะลดไปคะแนนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ไก่บ่ไก่ได้ได้เก้าตัวเดียว เป็นเก้าสี่ ว่ามันเก้าสาม ถ้าเป็นเก้าสามนี่ได้ทั้งล่างทั้งบนเลยพี่น้องนี่เป็นเก้าสี่ พลาดไปพี่น้องเอ้ยแก้มือไหม เอาไหมเนาะ ขอโทษขออภัย จับคู่ก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่งเก้าสี่ ใครมันเก้าสามก็สิใครอยู่แปด เจ็ดแปดเจ็ดหก เจ็ดสี่เจ็ดสอง สามตัวก็แปดเจ็ดหก หกเจ็ดแปดแปดเจ็ดสองหกเจ็ดสอง สี่ตัวก็ห้าแปดเจ็ดหก ห้าหกเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดสองห้าหกเจ็ดสอง หลุดแล้วพี่น้อง เอาไหมเนาะบัดนี้เนาะขอแก้มือ เอาคักคักบัดนี้เอามา เต็มเต็มเลยพี่น้องเนาะแก้มือเอาเต็มเต็มเอาเต็มสูตรเลยเที่ยวนี้ แต่เก่าขันมันหลุดไปเที่ยวหนึ่งแล้วเที่ยว เที่ยวรุ่นมากเขาเลยดิพี่น้อง เขาทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวคนนี้ตะเก่าขันเคยหลุดไปแล้วของปูขุนเป็นจังสั่น เที่ยวนี้เป็นจังไดบ่สิเขาได้วะ อาจจะเข้ามาติดบ่ เข้ามาติดแต่เที่ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะติดตามได้ ตามขึ้นมาให้ได้เลยหลุดไปแล้วเด้ เอาบ่เบาหลายใหญ่ห่างมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง เขามาเบิ่งเขามาส้มกันเนาะ ก็มาเบิ่ง คนอื่นก็เบิ่งเลขเคียงก่อนเนาะพี่น้องเนาะปู่สิปล่อยเลขเคียงนำ ไปสิว่าจังได๋ก็สร้างไปมีเลขตั้งหลักนำให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปจับเอานำ เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี ของบนล่าง เลขเคียงเลขตั้งหลัก บนล่างมี ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า เลขเคียง เจ็ดโต เดี๋ยวนี้มีเจ็ดโต หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคู่เนาะเจ็ดโตพี่น้อง เจ็ดตัวเที่ยวนี้ เลขเคียงมีเจ็ดตัว วิ่ง เลขวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งเก้า เก้า เก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์หลุด รูด เก้าเก้าศูนย์หลุด เก้าศูนย์หลุดแล้วก็ จับคู่ จับคู่กัน ศูนย์ห้าไอ้ศูนย์สี่ไอ้ ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ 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 สี่ห้า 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 สี่ห้าแล้วก็ สี่ห้า ตัวละ หกเจ็ด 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 เก้าสี่ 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 เก้าสาม เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เลขวิ่ง เก้าวิ่งศูนย์หลุดเด้อพี่น้องเด้อ หลุดเก้าหลุดศูนย์ เอาเด่นเด้อเอาเด่นเก้า เด่นเก้าให้ เด่นเก้าล่องศูนย์ สามตัว สามตัวสี่ตัวมาเพื่อฝึกเนาะพี่น้องเนาะ สามตัว สามตัว ห้า สี่ ศูนย์ ห้าเทียบฟุกสามตัว ห้าสี่ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ตัว สี่ตัวมันเป็นวัน วันจันทร์ สี่ตัว สอง ห้า สี่ ศูนย์ สอง แปด สี่ ศูนย์ สี่ตัวสองตัว มื้อนี้วันที่สิบมาแก้มือพี่น้อง วันที่เจ็ดหลุดไปแล้ว ได้เก้าตัวเดียวเก้าสี่สับไหมเก้าสามมาอีกที่มื้อนี้มันสิมาออกมาอีกบ่ของลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อมาแก้มือหลุดไปแล้วเที่ยนึงแล้วขออภัยหลายๆมาแก้มือศูนย์หกสามศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าแปดห้าแปดปูขุนปูขุนแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้เที่ยวนี้มือนี้ปู่ขุนวันที่สิบวันจันทร์ที่สิบนี่ขอแก้มือพี่น้องวันศุกร์ที่เจ็ดหลุดไปแล้วเขามีเก้าตัวเดียวพี่น้องมื้อนี้มาขอมาแก้มือแต่เก้าหลุดคันหลุดไปนี่เขาหลุดดีแต่เก้ามื้อนี้มาแก้มือได้วันจันทร์ที่สิบวันจันทร์ที่สิบนี่มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดละวันที่แปดบ่มื้อนี้ มื้อนี้ก็วันที่แปดเด้อพี่น้องเด้อ วันที่แปดกรกฎาคมมื้อ ปล่อยคลิป ลาวพัฒนา มื้อนี้มาแก้มือ บนล่างลาวพัฒนาวันที่สิบกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า คู่วิ่งลูดพี่น้อง เก้ากับศูนย์ ขันจับคู่ จับคู่ ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ สี่ห้า หกเจ็ด เก้าสี่ เก้าสาม เก้าศูนย์ สามตัวมี ห้าสี่ศูนย์ แปดเก้าศูนย์ ตัวเด่นตัวดังตัวกลม ให้สองกลมนะพี่น้องเด้อจัดสองกลม กลมแรก สี่ศูนย์ กลมสอง เก้าศูนย์ฟันล้าน ตัวกัน ตัวร่องกันสี่ห้าศูนย์ห้า ตัวร่องทั้งนั้นพี่น้องนี่สี่ห้าศูนย์ห้าหกเจ็ด เก้าสี่ เก้าสามมีเจ็ดคู่พี่น้อง สามตัวเก่ง สามตัวเก่งแปดเก้าศูนย์กลม กลมแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ แล้วบัดนี้ก็เลขโอ้เริ่มจดเลขสี่ตัวลงน้ำไหมพี่น้องสี่สี่ตัวลงน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สี่ตัวเอาไว้นี่หน่อยๆตัวน้อยๆก็ได้เนาะ ของ ของเก้าศูนย์นี่เริ่มลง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  สอง แปด เก้าศูนย์ ตัวเด่นได้พี่น้องเดินเด่นกลมไปเลยสองแปดเก้าศูนย์เลขสี่ตัว กลมเด่นไปเลยเริ่มเริ่มเริ่มลงน้ำ สี่ตัวรอง ตัวเด่นสองแปดเก้าศูนย์นะพี่น้องตัวน้อยๆอยู่พุ่น อันนี้ร่องอันนี้ร่อง ร่องร่องนี่ร่อง กลมแดงไว้กัน ขอบแดงขอบแดง เลข สี่ตัวนารุ่น เอาพอได้สิเขามาลุ้นเขามาลุ้นมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้แคปหน้าจอแคปหน้าจอ มื้อนี้ขอแก้มือ วันที่เจ็ดหลุดไปแล้ววันศุกร์ที่เจ็ด ขออภัยหลายๆเลขได้เก้าสี่ตัวเดียวเป็นเก้าสามสรุดไปตัวหนึ่งเนาะหลุดไปคะแนนหนึ่ง มื้อนี้เอาไม้พี่น้องเอาไม้แก้มือ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ของปู่ขุนมื้อนี้มาแก้มือขออภัยหลายๆ ที่หลุดที่ผิดหวังกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยสมหวังบ่เขาหลุดกับเขา บ่เขาหลุดกับเขาตั้งหลักเขา <coughs> เลขเคียงเลขวิน วันที่เจ็ดบ่เขาหลุดไปเลย เอามื้อนี้วันที่สิบมาแก้มือวันที่จันทร์ที่สิบพี่น้อง เลขบนล่างเลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีศูนย์สามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า เลขวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เด่นเก้า เลขจับคู่ ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ กลมเด่นฟันล้าน สี่ห้าล่อง ศูนย์ห้าล่อง หกเจ็ดล่อง เก้าสี่ล่อง เก้าสามล่อง ตัวเก่าพี่น้อง มันว่าในเลขลาวเป็นจังสันอ่าวลังเทียก็ออกมาตัวเก่า เก้าศูนย์เด่นฟันล้าน สามตัวก็มีห้าสี่ศูนย์ แปดเก้าศูนย์ สี่ตัวก็มีสอง แปดเก้าศูนย์นี่กลมเด่นได้พี่น้องเน้น เด่นสามตัว สี่ตัวก็มีสองห้าสี่ศูนย์สอง สองแปดสี่ศูนย์ แล้วก็ตกกลมเด่นสี่ตัวก็มีสองแปดเก้าศูนย์ เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง แต่เก่าของปู่ขุนถ้าหลุดไปแล้วเขานี่ครับพี่น้องเอ้ย บ่บ่ผิดบ่พลาดที่ถ้าหลุดไปแล้วเขาเลยรอบต่อมาคือเขาวันที่สิบนี่เขาแน่นอน อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนผู้มาติดตาม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อเอาไม้เอาไม้แก้มือไม้ ให้ลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี พอกันไหมคลิปต่อไปสวัสดี